ป๊าบ อู้ตัวใหญ่
นี่ งามงามแต่บางนี้น้ำเพิ่นสิน้ำคลองเพิ่นซื้อมาเนาะ
ป๊าบ
เร็วแท้ เออตัวใหญ่ตัวผู้ดัก
ป๊าด
อยู่ใกล้ๆกัน
อยู่ไกลๆกันเอง เพิ่นบ่ปูใด
เมียน
เอาเกี่ยวกอถือไงเพิ่นค่ะ อู้
บาดสิได้บ่ยากได้อพี่น้องอยู่ใกล้ๆกันนี่ง่ายหนึ่ง
เออใหญ่ใหญ่กว่ามาหันอีก
นี่ง่ายหนึ่งนี่ง่ายหนึ่ง สวัสดีพี่น้องด้วยครับผมเจอกัน ต้นปี ของปีหกแปดนะครับกับบ่ได้เจอกันกะ หลายมือพี่น้องช่วงนี้ก็เป็น หลังจาก อยู่กับสวนผักมาเนาะอยู่สวนผักมากอะ เดินน่านเติบช่วงนี้ก็มาเจอกันอยู่ทงหน้าพี่น้องก็สวัสดีปีใหม่พี่น้องด้วยครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ปีหกแปดนะครับ สวัสดีย้อนหลัง
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปีหกแปดเนาะมือแรกของเฮาคือ
ครับผม
หากบง่ายค่ะมือแรกของปีหกแปด
จงไม้นี่ ไม้นี่จงไว้แต่ปีกายพี่น้องน้ำไหลกลับมารอบนี้ห้อยเขาเคลียร์เต็มเลย
มุนเบิดค่ะพี่น้องแต่เฮาก็มาพอเลยค่ะนี่
<laughs> มุนปันทำ แม่นเนี่ยอ่ะพอแล้วเนาะ
ของง่ายเนาะ ว่าแต่บ่แม่นง่ายเพิ่นเด้อจ้านี่
โอ้นี่ง่ายกบ
ก็ไอเกี่ยว
เพิ่น
เกี่ยว
มาจอบเบิ่งตั้งหลายเทื่อเลยพี่น้องมื้อนี้น้ำเขาหลายแห้ง ก็เลยบ่ได้นี่
เพิ่นหันหน้าไปทางพุ่น
แม่นบ่
แม่นนี่ก็อันนี้เพิ่นขึ้นแล้ว
ต้องบังแสง
ก็ปากง่ายเพิ่นขึ้น
ต้องบังแสงเด้ ถ้าบ่บังแสงนี่แนมบ่เห็น ตัวเล็กของเฮาพี่น้อง
ก็ปากง่ายเพิ่นดังปุ๊เรื่องอุ้ยตัวงามได้นี่
ตัวงามอยู่เด้อ
อืม
กระโดดก่อนก็บ่ต้องยานแล้ว ตัวเล็กของเฮา
ป๊าบ อู้ตัวใหญ่
นี่ งามงาม
โอ้ยเพิ่นเคลียร์ค่ะเคลียร์เนี่ยเคลียร์จนหมุนอีปุ๋ย
อุตส่าห์
ไม่ดีดเอาเพิ่นเหลือเนาะ
เหลือไว้อยู่ในในเนาะ เดี๋ยวนี้คนหาหลายๆพี่น้อง กำลังได้เปิด
สั่งกระสั่ง
กำลังได้ใส่ แต่บ่ทันได้ใส่ก็แม่นดอกว่าเอาใส่กบไอ้สิใส่รอบมาสองครั้งละ เอาหมานตัวเล็กแหกหมานของเขานะครับวันนี้ เดี๋ยวลุ้นกันเรื่อยๆพี่น้อง
โอ้โห เป็นไงครูบ่
ห้อยเพิ่นหาคักแสดงเพิ่นเพิ่นสิมาหาตั้งแต่น้ำบ่ทันแห้งพุ่น
แม่น ตั้งแต่น้ำเจาะๆพุ่นเนาะ
แม่นพี่น้องรับชมกันไปเรื่อยๆเด้อครับผม เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้อง เติมศักราชใหม่นะครับเดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยๆพี่น้องช่วงนี้ก็จะเป็นคลิป ปาปนกันไปกับคลิปผักเนาะพี่น้องเนาะขายผัก เก็บผักปลูกผักประมาณนี้นะครับผม ไปลุ้นกันยาวๆ
บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อแล้วเนาะ
ครับผมบ่ได้เจอกันแล้วก็ลายมือละ ห้อยออกไหม
ปาด
ออกใหม่ๆอยู่ดิ
แม่นห้อยไงเหลื่อมๆอยู่
เนาะ
อืม
ออกใหม่ๆไงเหลืองๆพี่น้องพี่น้องเนี่ยเห็นบ่
ตัวใหญ่เติบ อยากอยู่บันไดเนาะ
เบิ่งพี่น้องเห็นบ่ ห้อยเขาออกไหม
อู้ย
อยู่น้ำมูนี่แหละอยู่ในนี่แหละแท้ๆ
ดวงใหญ่
ห้อยออก
ออกง่ายบันได
ไงอยู่น้ำมูนี่ เขาเข่าแล้วเขาออกเนาะ
เขาบ่อยู่
บ่อยู่อยู่น้ำมูนี่แหละเพราะว่าเฟื่องยังหลายอยู่ แต่ที่ห้อยเพิ่นเคลียร์ไปแล้วเคลียร์ไปตั้งแต่น้ำยังแบบ ยังมีอยู่ไหมพี่น้องน้ำแบบเจียๆไหมเออคือตอนนี้เพิ่นแห้งแบบ
น้ำยังยัง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล่ะ ถ้าเบิ่งว่าเขาสีน้ำเพิ่นเห็นบ่ เจอแต่ห้อย อ้าตัวพี่น้อง
นี่ห้อยหนึ่ง
บางเนี่ยบางเนี่ยพี่น้องเนี่ยบ่เห็น
อืม อืม
คือ
ปลากบใหญ่เลยนี่
พอแต่ห้อยกบอยู่นี่แหละพี่น้อง
เนาะอยู่บันไดเนาะ
แต่อยู่ตรงไหนอุ่นเขียวกบเขียว ห้อยที่สอง
อ่าไงบักงามเลยนี่
ทำหาโตบ่เห็น
อยู่บันไดเนาะนี่เนาะ
แต้มสองพี่น้องแต่บ่รู้ว่าสิเป็น ที่เขาเห็นเข้าออกหรือบ่
มันอยู่ในห้อยตีน
สิเป็นคนละโตบ่
ตีนงัวเห็นบ่นี่ เกี่ยวดังปุ๊เลย อู้
บ่น่าสิเมียนเนาะบ่น่าสิเมียนตัวนั้นเนาะ
มือตาแล้วมือตาแล้ว
เพราะตัวน้อยกว่า
นี่
สองห้อยสิออกนี่ห้อยบักใหญ่เลยเด้
โมเมนต้นนี้ดอก
บ่แม่นเนาะ
ต้นนั้นใหญ่เอ้าแม่นบ่อีหยัง
อืม
อีหยังตัวนี้
อืม
ไงคูตัว
มันไงกบตัวนั้น
แม่นบ่
จะมีกบบ่
อุ้ยแม่นแม่นแม่น
เอออยู่นำกันเลย
แม่น
<laughs> มา
นี่ แม่นได้เนาะ
มีกบบ่ แม่นอยู่ไงแต่มีกบบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว ไหน
บ่มีตัวบ่มีบ่
ดีเป็นยังสิบ่แม่นนี่
โอ้บ่มี โอ้ยกบหน่อย
ก้มหน่อย
สองตัวอยู่นำกัน
อยู่หอย
อยู่อยู่
น้ำหอยตีนงัว
อยู่หม่องละเล็บ งัวมีสองเล็บงาม
น้ำงามเลย งามงัวเลย
แต่ยังนำหาน่ะบ่เห็นเนาะ
โอ้ย
สองอันที่ออกไหมนำหาบ่ทันเห็น
สามเต็ม
นะสามแล้ว
ตัวโอ่งตัวใหญ่โมเมนตัวนี้
เนาะ
ตัวใหญ่
ที่ห้อยห้อยเพิ่นเคลียร์แล้วมันก็ จับจุดบ่ค่อยถือเนาะ
แม่น ต้องคอยเคลียร์เด่นเพิ่น
ยามเช้าบักอย่างหนาวพี่น้องมื้อเช้านี่สิบสี่องศาสิบสาม สิบสี่องศาเลยครับ
หนาวแห้งจนหวา
นะตอนนี้ประมาณยี่สิบแล้ว
<laughs> ยังเว้นแดดแห้ง
ยังเป็นแดดร้อนครับ
เออ
พี่น้องเบิ่งมุมนี้ ยังห้อยกบด้วยครับนี่ ยังห้อยกบหนัง มันสิอยู่บ่แทน อู้นี่ดีนี่นี่ พอแล้วนี่ นี่ดีง่ายง่ายง่าย ง่ายกบนี่นี่อีเลียว เฮ็ดแตะห้อยเขานั่งนี่ดินี่
แม่นบ่
เมียนอยู่น้ำห้อยนี่ดินี่ นี่มองนี่ละ
ห้อยเขาเหรียญ
เมียนห้อยเขาเหลือง เมียนนั่นแหละเรื่องที่บ่เมียน นั่น
อู้ แม่นอยู่ตัว
นั่น
อู้อยู่ลึก
อยู่ลึกคัก
เออ บ่งามดอกเนาะ
บ่งามจกขึ้นมาเลยเออ
อือจกเลย เหนียวจ่อย
แตกจาก
อู้
จะน้ำหัวน้ำหา
ตัวงามอยู่ตัวเหลือง
อันนั้นบ่อนเห็น เพราะว่าห้อยเขาใหญ่กว่าเด้อเนาะ
ตัวที่สี่
ตัวที่สี่เฮา
เขาบ่มาเคลียร์ก่อนนี่บู๊คือสิขาดเลยบ่
โอ้ถ้าบ่มาเคลียร์ก่อนนี่บันเทิงเลยพี่น้องหม้องนี้
เนาะ
กาสิบ่ได้ฮอดยี่สิบ สามสิบคือปีที่ผ่านมาเด้อพี่น้อง แต่ว่าถ้าเพิ่นบ่มาเคลียร์ก่อนนี่ผมมั่นใจเลยว่าหม้องนี้กบหลายอีหลี เพราะปีที่แล้วผมเคยเมากับกับสาวนิดอยู่ กบหลาย
มากับสาวนี่บ่หลุดเนาะ
อืม ที่จริง
วางหันเข้ามาน้ำมันบ่ทันบุก
แม่น้ำหลายแล้วก็เฮาบ่ว่างพี่น้องช่วงบางงานเฮาก็เก็บผักขายเนาะ
แม่น
ก็เลยบ่ได้มาหากบ ถ้ามาก็สิถือจังหวะเพิ่นอยู่ดอกเฮาบ่ได้มา เฮาบ่ว่างมา
เขาก็เลยมาเคลียร์ก่อน
แม่นเขาก็เลยมาเคลียร์ก่อน
มาเคลียร์เด่นเขาเด้อจัน
เคลียร์ได้สี่ตัวแล้ว เดี๋ยวหาหกก็ต้องมีแล้วพี่น้อง ชมกันเรื่อยๆครับผม ง่ายบ่
สีฟ้าล่ะ
ง่ายมองแล้วเด้อพี่น้อง มาบ่อนใหม่ล่ะ
อืมสีฟ้าล่ะ เกี่ยวโกะ สีฟ้ามันเปิดปุ๊บขึ้นเลย อยู่ลึกแท้
โอ้
โอ้
พอจอย ทำดู
ปั๊บ
อืม
เหนียวเต็มผง หาหาตู้แล้วเนาะ
นี่
จ้า
ได้ปนนะพี่น้องมานี่
คนแล้ว
ปนกินได้สะเดาเนาะ ช่วงนี้สะเดากำลังออกดอกเด้อผม
กำลังสิดอก
เมียนกำลังสีดอกกำลังพอดีกินนะ สะเดาออกดอกบางคนเพิ่นก็มักสะเดาแบบบ่ขมเนาะแต่ว่าส่วนตัวผมนี่ ผมมักแบบขมเด้อพี่น้อง ขมจะแซ่บ
มันมัน
ผู้ลางคนเพิ่นว่าโอ้กินสะเดาบ่ขมกินเฮ็ดหยังเพิ่น แต่แต่คนมันก็บ่มักกินขมเนาะ แต่แบบนี่ต้นสะเดาบอกเห็นต้นสะเดาพอดีพี่น้องบ่นี่ กำลังเป็นดอกเต็มเลยแต่เพิ่นที่ ขมแห้งขมน้อยกันแหล้วถ้าถ้า ใบเพิ่นแดงๆนี่ขมแห้งเลยครับ ถ้าใบออกแดงๆนี่ขมสิขมแห้ง หากบก่อนพี่น้องยกสะเดาไว้ที่หลัง สะเดานี่เอายำได้ก็ได้
กบไม่สิหายาก
แม่นอยู่พวกนี้กบไม่หายาก
หายากก็กบหมอค่ะ
กบหมอบก็หาง่ายแล้วเคลียร์ขึ้นก็เฮ็ดเลย
เพราะว่ากบหมอเพิ่นเห็นโตเพิ่นเลยเนาะ
แม่น
อันนี้บางเทื่อง่ายเพิ่นก็ บ่สังเกตอีหลีก็บ่ฮู้ สิหายากกว่าแห้ง
เขียบ เขียบหมู
เฮ้ยหมูตัวใหญ่ได้บ่หั่น แม่นบ่อู้นี่ดี
อู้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 พูดพูด
นี่
เออตัวบักใหญ่
ตามกบหน่อยเลย เดี๋ยวตัวใหญ่ที่ค่ะ
หมอบ
นั่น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 
ว่าแต่บ่มีกบหมอบนี่นี่ไปได้เฮ้ยถ้าพูดถ้าพูดทั้งมือแหม
ไปทางใด ฮะ
ทั้งมือแหม หาเบิ่งดีลงหูเด้ มันลงหูแล้วบ่
ไปทางไหนปับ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 
นั่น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 ้
โอ
เอายังมีกบหมอบเสย
อืม ตัวบังใหญ่
โอ้
อือ เป็นบ่เข้าง่าย
กบหมอบยังมีเสยเนาะ
อืมเต้นออกจากบนนี้
คิดว่าบ่มีกบหมอบโอ้นี่เด้หม่องเพิ่นอยู่นี่
อืมนี่ด
นี่เด้นี่
ี
เพิ่นห้อยเพิ่นหากินห้อยเพิ่นขี่ โอ้ยยังมีกบหมอบเสยยังบ่เข้าง่ายเสยเนาะ
อุ้ย
ส่วนน้อยแห้งได้พี่น้องที่เพิ่นสิอยู่แบบนี้
ของง่าย
ตัวบักงามเลย
นี่ไงครูแถวนี้ โอ
อ้าว้ ได้กบเสย
นี่กบของเรา
ได้กบหมอบเสยพี่น้อง
ตัวบักใหญ่
ผมคิดว่าเพิ่นบ่มีหรอกนะกบหมอบ คิดว่าง่ายเบิดแล้วเด้
เป็นของง่ายบ่ได้มันแข็งเหรอเด้ดิ
เนาะ ดินแข็งเบิดสิเขาง่ายแล้วนอกจากว่าลงหูน้ำกระปูคั่นนั่นล่ะ
แม่น
ที่ไปอยู่น้ำกระปูก็ยันกระปูกัดดังก็เลยบ่ลง ก็เลยสู่อยู่เทิงเอา
บนนี้ก็เฮาเคยมาหาอยู่เนาะเทื่อนึงเนาะ
แม่นครับขึ้นมาหาตอนที่เพิ่นมีน้ำ
แม่นต้นมันมีน้ำค่ะเลยมาเคลียร์เบิ่งหาเพิ่น ง่ายได้สองตัวละ
ง่ายอีกแล้วพี่น้อง
พออีกแล้ว ง่ายเลย
เด็ดครับโอ้ง่ายเทียน
เคาะบ่เคาะบ่ เคาะเบิ่งเนาะ
ขอเบิ่ง อืม
ปุ๊กปุ๊กบ่ ของแท้นี่
ง่ายพี่น้อง
เห็นบ่เห็นตุกกบ
นั่น
อุ้ย
อู้
เรื่องหุยหุย บ่มีน้ำเลยเพิ่นก็เข้าง่ายแล้วเนาะ เด้อ
แต่บางนี้น้ำเพิ่นสิน้ำคลองมันซึมมาเนาะเอ้ยตัวงาม่อยู่ตัวละ
นี งามคัก เหี่ยวเพิ่น
น้ำคลองก็ซึมมาพอดีน้ำคลองเขาลดลงเลยน้ำหมดนี้ก็เลยแห้ง อ่าสามโตจ่อย
มันนี่ได้สามตัวแล้วเนาะ
ได้น้อยได้กบสามโต
ให้ล่ะเขียว
พี่เกี่ยวอยู่พี่เกี่ยวอยู่พี่ สามตัว
ตัวที่ เจ็ด
ตัวเจ็ด
โอ้ กบหมอบ เอา คุบได้
นี่กบหมอบอีกเนาะ
นี่ อื้อตรงเอาเหนียวแตก
นี่คู่เหนียว
นี่ดีเป็นว่าง่ายสับ
อืม
ง่ายบ่ได้เด้ดินแข็ง
เหนียว เหนียวถือเลี่ยนของบ่เป็นมือม่วง
หึ
กบ
นี่ หมานจ่อย มาแต่สิบ่หมาน อันนี้ห้ามาบ่ายเนาะ
เนียน
มารอบ่าย
นะ โอ้
จ่อย
จากที่ได้ปนเป็นเด็กเป็นเด็กพัดเด็กครัวแล้วพี่น้องมานี่
ออมออม
ได้ออมแล้ว
อื้อหมอ
จากที่ได้ปนที่ผักสะเดา บ่เมียนแล้วบ้าน ได้หลายกบปนแล้วหาไปหามา
นี่เป็นหมอมเฟื่องนั่นเลย
เออได้กบหมอบซองโตเลยพี่น้อง
เมื่อเห็นไงอยากเห็นไงงามๆ
ไงปูดปูดคือก็เดินเขาเห็นไหม
พี่น้องเลย ไงปวดปวดใหญ่ๆเนาะ
อย่างคือไงกบเนี่ยบ่แม่น ปูดปูดยังไงเนาะ นี่ ไงหนึ่ง คิดว่ามีแล้วนี่ เห็นบ่เฟียดเฟียดดิ
ไหน
นี่ดิหู
โอ้เกาะแล้ว
นี่กลัวเลย
เกี่ยวเกาะฟ้าเพิ่นเปิดตัวนี้ โอ้ยคือแป้งแห้งเถอะ
กล้วยเหยียบ
ฮะมีโตบ่ล่ะ
กล้วยเหยียบ
ไห่
นี่ บ่มี
โอ้
<laughs> เขาออกไปแล้ว
โอ้ ออกจ้อย
กล้วยเหยียบ สงสัยกล้วยเหยียบแล้วตื่นเนาะออกเนาะ
แม่นไปอยู่บันไดนอนนี่เนาะ
อืม
พ่อไงเพิ่นเป่แห้ง
สงสัยเพิ่นใหญ่มานี่ป่ะ
ใหญ่มานี่บ่
โอ้
เกาะ ถือฟ้าไงเพิ่นแล้วค่ะ
อยู่กันนี้เลยพี่น้องเห็นบ่นี่
ดังปุ๊ อยู่น้ำขี้กล้วยเลยเนาะ
ปุ๋ย
ขี้กล้วยแห้ง
อยู่กับปุ๋ยเลย
ตัวงามๆเลย อู้
ออกมาเลย อืม ปั๊บนี่
นี่ มา ตัวที่เก้าของเรา ง่ายง่าย
อืมโอ้
บ่สังเกตอีหลีบ่เห็นเด้อเพิ่น
นี่พี่น้อง อืมสวยจุกกลุ่มอยู่นี่ เสียงบ่แห้งแล้ว
ปุ๊บ ขึ้นแหน่นแห้งอู้นี่ดิ
โอ้
โอ้
น้ำนี่
เหี่ยวเต็ม
แสดงว่าตื่นโตแล้วเดี๋ยวนี้ หยิบมาเลยเหี่ยวแล้ว
เหี่ยวจะเต็มหน้าเต็มโผง เออ
น้ำใส่จิกลิงเนาะ
ตัวบ่ใหญ่ปานใด
ขอโทษขออภัยสำหรับผู้ที่เพิ่นบอกขาดสัตว์ชีวิตเด้อพี่น้องเลย มันเป็นวิธีหากินพี่น้องเป็นวิธีหากินเป็นวิถีชีวิตครับผม
สิบตัว
บางครั้งก็ ความสงสารก็มันก็มีอยู่แล้วเนาะคนเฮาเนาะ <laughs> ความสงสารกับความอยากมันก็ จักสิว่าจังได
เป็นวิธีคือว่าเลยเนาะ
มันเป็นวิถีชีวิตพี่น้องเป็นวิธีหาเป็นวิธีหากิน
แม่นบ่
บางทีกบเขาก็เขาก็อยู่แบบนี้เนาะ
แม่นบ่
จักนี้ แม่นไหม
ฮะ
โอ้มันเนี้ย แม่นบ่
กบนะกบ
มันแม่น กบตัวไหน กบอีหลีอุ้ย
นั่น อุ้ย อู้อยู่ไกลๆกันเลย
เออ
อืมใหญ่กว่าตัวนั้นอ
เขาคือเขาคือมีน้ำ
ี กง่ายหน่อยหนึ่ง ปุดเป็นหูจังป้องหนึ่ง
เขาคือออกน้ำเร็วแท้ เออตัวใหญ่ตัวผู้เรา
ปาด
อยู่ใกล้ๆกัน
<laughs> อยู่ไกลๆกันเอง
โอ้
เพิ่นบ่ปูใด
เมียน
เอาเกี่ยวกอถือไงเพิ่นค่ะ
นะ
อู้
บาดที่ใดบ่ยากได้พี่น้องอยู่ใกล้ๆกันนี่ง่ายหนึ่ง
เออใหญ่ใหญ่กว่ามาหันอีก
นี่ง่ายหนึ่งนี่ง่ายหนึ่ง อยู่ใกล้ๆกัน
เออ
เอียดโตจ่อย หาไปหามา
อยู่ไกลๆกันเอง เพิ่นบ่ปูเด้อคันบ่เอาเกี่ยวกอบ่หูเลยได้ เอาเกี่ยวกอไอ้หู
กบงานนี่หลายแห่งเนาะตอนที่บ้าเอาตอนที่ยังมีน้ำอยู่พี่น้องได้เป็นร้อยเลยครับนี่ ที่ที่พากันหาอยู่นี่ได้เป็นร้อยโต
เลยมาเคลียร์เบิ่งอีกเนาะเพิ่นบุกเบิดแล้วค่ะน้ำตอนนี้
มาเอาอยู่สองมือสามมือพุ่น
ตอนนี้บุกเบิดแล้วมาเคลียร์กันยังไง
อันนี้สุดท้ายแล้ว แต่ก็บ่ได้ว่าเพิ่นสิเบิดได้พี่น้องมันก็ยังมีอยู่หั่นละอยู่ในนี่แหละ แต่เขาบอกว่าเขาอยู่ไสกันแล้ว
เขาง่ายเบิดแล้ว
เขาง่ายง่ายก็ค่อนข้างหายากแน่จักหน่อยแหละง่ายกบ พวกงูควายเขายำหมดละ เฟือกกระจัดกระจายไปละ
อืม เคลียร์ไปจะได้จัง
รอบแรกของปีพี่น้องก็ถือว่าหมานนะครับผม กบสิบเอ็ดตัว ตอนแรกว่าแต่บ่มีกบหมอบพี่น้องได้กบหมอบสองตัว เข้าหอมกันพี่น้อง
นี่ถือว่าหมานอยู่ สิบเอ็ดตัวค่ะ
สิบเอ็ดตัว
นี
รวม่ทั้งเขียดอีโมกับสิบเท่าไรบุ
ได้เอาน้ำใส่เพิ่นติด
บ่มีน้ำ
นี่ค่ะ
กบออกได้พี่น้องออกได้ยังเพิ่นขาดยังวุ้มากัดนี่ยางมัดไว้อยู่นี่
หนูบ่
ประเดิมมือแรกถือว่าหมานแล้วมื้อนี้พี่น้องเนาะเดี๋ยวก็เจอกันเรื่อยๆนะครับผมบางทีก็อาจสิ ขายผักเนาะ
จ้า
ขายผักเก็บผัก
เฮาก็สิมื้อนี้เฮาไปเฝ้าเขาบ้านแน่เพราะว่าสิเก็บผักให้เพิ่นค่ะพี่น้อง
แม่น ก็สั่งผักไว้
พี่น้องนำบ้านเพิ่นก็สั่งเนาะก็เลยสิไปเก็บให้เพิ่นจ้ะ ก็เลยเข้าบ้านไวๆในมื้อนี้มื้อนี้เฮาก็มาหาบ่โดนดอก
ครับป่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ